สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH นะพบกันในเกม War Robot กันอีกเช่นเคยนะ คลิปนี้ครับผมเป็นกิจกรรม Giveaway ประจำอาทิตย์นี้ครับ ซึ่งมาช้านิดนึงนะครับผมแต่ก็ช้านิดเดียวนะครับ กิจกรรมในครั้งนี้ครับจะทำการแจกปืนแม่เหล็กครับ ขนาดเล็กนะ Aramis ครับเป็นการย้อนมาแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็คือปืนชนิดนี้ฮะปืนแม่เหล็กดูดเลือดครับก็คือเป็นสายแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นขนาดเล็กนะครับ Aramis นั่นเองนะครั้งนี้แจกทั้งหมดเนี่ย7รางวัลนะทุกคนแล้วก็แน่นอนครับเพื่อนๆที่ดูใน stream ที่เป็นสมาชิกแล้วบุคคลทั่วไปเนี่ยก็เตรียมตัวนะครับเล่นกิจกรรมกันเหมือนเดิมได้เลยเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งครับผมอ่ะ กฎกติกามารยาทครับผมนะกฎกติกามารยาทในการจับรางวัลก็เหมือนเดิมครับ ขั้นแรกกดไลค์ครับขั้นที่2กด Subscribe ครับ ขั้นที่3ครับพิมพ์ Hashtag ตามด้วย RUNGCH ครับย้ำ พิมพ์ Hashtag ตามด้วย RUNGCH ครับผม แล้วก็ ID ของเพื่อนๆแพลตฟอร์มของเพื่อนๆนะครับเวลาพิมพ์ Hashtag กับตัวภาษาอังกฤษ นะครับ ให้พิมพ์ติดกันนะทุกคนโอเคนะครับ นะกติกาขึ้นให้เป็นตัวอย่างแบบนี้เลยมีหลายๆคนยังทำผิดอยู่เลยครับไม่รู้ว่าจะไปเว้นวรรคทำไมนะตัวอย่างขึ้นขนาดนี้นะครับแสดงว่าไม่ได้ดูเลยครั้งที่แล้วเนี่ยผมไปไล่ เขาเรียกว่าไปคอมเมนต์เตือนหลายคนมากๆครับนะทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศเลยนะครับ แสดงว่าไม่ได้ดูอย่างจริงจังนะครับผมก็ ครั้งนี้ก็จะไม่ได้เข้าไปเตือนแล้วนะครับเพราะว่าเตือนมาหลายคลิปแล้วนะครับ พิมพ์ให้กันให้ถูกต้องนะครับผม เพื่อที่จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลกันโอเคฮะสำหรับวันนี้ผมก็จะเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะว่ามันจะเป็นยังไงยังดีอยู่ไหมหลังจากที่มันโดน nerf เล่นได้หรือเปล่าวันนี้ผมจะติดให้กับเจ้าเคปี้ครับนะแล้วก็จะลงสนามกันไปก่อนที่จะไปเล่นกันแน่นอนครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดีเจมครับที่ต้องการเอาไปแลกแพ็กเกจต่างๆในเกมนะทุกคนสามารถกดลิงก์นะครับ ร้านค้าได้อย่างสะดวกเลยอยู่ใต้คลิปแล้วตรงส่วนของคำอธิบายเข้าไปเลือกซื้อสินค้าให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดตรงด้านบนขวามือให้ด้วยครับตรงรูปกล่องของขวัญ ใส่โค้ด RUNGCH ครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผมไปในตัวด้วยนะ โอเคไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคน นะครับ วันนี้ก็จะเล่นสดๆให้ดูกันเลยครับแบบสดๆนะ จะเป็นการลุยจุดสัญญาณไปเลยนะครับ ดูที่ว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้มีภารกิจนะครับในการลุยจุดสัญญาณด้วย นะครับไป นี่ฮะ Space Test ลุยจุดสัญญาณครับงานนี้ครับจะลองจะใช้เป็น แรปเตอร์น้ำแข็งแล้วก็เคปี้ดูดเลือดนะครับให้เพื่อนได้รับชม นะครับแต่ชุดนี้นี่ผมใช้เล่นใน stream ด้วยนะทุกคน นะครับชุดนี้ผมใช้เล่นใน stream นะ เนี่ยที่ผ่านมานะครับเมื่อวันเสาร์สนุกมากๆครับบอกได้เลย นี่ฮะไปครับ ตอนนี้ลองใช้โดรนใหม่นะครับเดี๋ยวลองสังเกตดูซิว่ามันจะดีขนาดไหนนะโอ้ไม่โดนครับ นี่ฮะ นะครับลองเปลี่ยนเป็นโดรนดูดเลือดโดรนคอปเตอร์ดูนะครับว่ามันจะช่วยให้ raptor แข็งขึ้นหรือเปล่าครับแพะไปนู่นแล้วฮะ ยิงไม่โดนครับทุกคนเราไม่ตามนะทุกคนเราต้องการจุดครับ ลืมไปฮะเรามายึดจุดสัญญาณครับ เฮ้ยมีคนใช้นี่ครับ โดนนะครับในระยะนี้ ดูซิว่าวันนี้จะชนะไหมนะครับเวลามาเล่นให้เพื่อนดูทีไรเนี่ยพ่ายแพ้ทุกทีเลยนะครับผม เอาแน่ๆเดินหลบมาทางนี้ครับยังไงฮะ ยิงเข้ามุม ไม่โดนติดมุมครับ หมายแล้วเดินหนีเหลือเกินครับเดินดีเหลือเกินครับ raptor เดินดีจัดนะครับโดดฮะ แล้วก็อัดเข้าไปเลย ดูที่ว่าเป็นยังไงครับแบบนี้ฮะ พอติดปีดแล้วบอกได้เลยว่า damage เข้าเน้นๆนะฮะดูครับเลือดแทบไม่ลด นะครับ ต่อยันแม่ลงไปครับครึ่งหลอดไปดิ สำหรับเจ้าแพะนี่ครับเผาต่อเลย ไปครับเรามันสายลุยครับเราต้องลุยอ้าวเจอแล้วครับผมคูลี่ฮะ จะล็อกขาผมหรือเปล่าครับยังไงฮะ คูลี่เลือดเด้งครับ โดดฮะ โดดไม่ขึ้นโอ้โหแตกเลยโดนล็อกขาครับ โดดไม่ขึ้นนะ มาเคปี้ระยะประชิดครับ จังหวะนี้เป็นยังไงกดเลย ไหวไหมเนี่ยสองสามตัว สองสามตัวไม่ไหวครับ นะไม่ไหวไม่ไหวจะเอาใครสู้เนี่ย และตัวผมนี่บางด้วยนะครับจัดตัวเก่าๆลงมาด้วยนะครับ อ้าวเหลือเกินครับตรงนี้ฮะ นี่ครับ อ้าวเหลือเกินฮะ หลบไปนู่นครับ แหม นะครับดูเหมือนเพื่อนเราก็โอ้โดนไฟเผาฮะ โดนไฟเผาครับ ลุมฮะไอ้พวกนี้สายลุมครับยิงฮะ ยิงครับ มันติดนะครับผมอยากยิงไอ้ตัวนี้จังเลยอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องสลัดเกาะก่อนฮะ ช่วงนี้ครับจะได้ฮิวเลือดนะบินแล้วฮะ มันบินถูกจังหวะด้วยนะทุกคน เกือบครับ อย่าเพิ่งแตกนะลูกพ่อ นี่ครับ นี่ฮะมันบินถูกจังหวะครับแล้วเพื่อนไปไหนหมดตรงนี้ไม่มีเพื่อนเลย นะครับ บินมานี่ก่อน หลบมันสักนิดครับถ้าไม่หลบตายแน่ครับจังหวะนี้ นะครับ เกือบไม่รอดนะฮะคลิปจะจบเร็วซะแล้วครับ ไอ้งูตัวนี้นี่แสบจริงๆครับ เดี๋ยวไอ้สองตัวนี้ มันจ้องจะลุมครับเราเดินไปในทิศทางที่เพื่อนไม่เดินนะทุกคน ก็เลยทำให้ลำบากนี่ฮะ ยิงไป เราต้องเดินไปทางที่ทิศทางที่เพื่อนเดินนะ นี่ครับ ตามมาเบียดเบลเลอร์เลยครับผม ให้โตหูแตกเลยครับอันนี้ผมห้าวเองนะทุกคน คือเกิดจากการห้าวฮะ อยากลุยครับ คอนดอร์ฮะ เอาแล้วครับผมเดี๋ยวได้วัดกันคอนดอร์ครับเอาก้ามบังไว้ก่อน เดี๋ยวได้วัดการลงแล้วฮะ คอนดอร์ลงแล้วครับโอ้โหจะหายตัวช้าเหลือเกินนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีดีแต่ช้าเหลือเกินนี่ครับ จะแตกอยู่แล้วครับตายเลย นะครับสำหรับเจ้าเรเวแนน เอาเรื่องอ่ะสงสัยจะได้ขี้โหลครับคะแนนแบบนี้ ยิงไหมฮะ ดูครับ เรียบร้อยเกมจบเลย นะครับก็เป็นชุดหุ่นที่ใช้เล่นใน stream เมื่อคืน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยรู้เขาเรียกว่าได้ที่2ครับคะแนนก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ ได้ที่2ก็ถือว่าโอเคแบบนี้เลย นะครับยึดไปได้3จุดเนาะคิวไปได้3ตัว นะครับก็อย่าลืมมาลง ID กันไว้เยอะๆครับปืนชนิดนี้นี่ดีแน่นอนครับขึ้นอยู่กับการปรับใช้ของ ทุกคนนะว่าจะใส่กับหุ่นตัวไหนใส่กับโมดูลตัวไหนนะครับปืนนะมันดีอยู่แล้วนะครับก็ลองเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ครับอย่าลืมมาลง ID กันไว้เยอะๆนะบ๊ายบายสวัสดีครับผม